สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้สาวก็พามาลงสวนก่อนไปทำงานนะคะ เสียงรถข้างบ้านก็ดังเลยพอดีเป็นโรงงานนะคะ อยู่ข้างบ้านเนาะ เขาก็เลยมีรถมาส่งของนะคะ ก็เลยเสียงดัง วันนี้ก็อากาศดีนะคะ อุณหภูมิที่ ยี่สิบองศานะคะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงแล้วเนาะ ก็จะรีบมาเก็บผักนะคะ แล้วก็เก็บพริก อันนี้ก็เป็นใบแมงลักนะคะ ใบแมงลักอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ผักก็เลยไม่ค่อยสวย วันนี้สาวก็เอาอันนี้ใบโหระพาฝรั่งนะคะ ใบแมงลักอันนี้ก็ไม่สวยนะคะ ปีนี้เนาะ อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ ที่สาวเก็บไปทำอาหารนี่ก็แตกยอดออกมาเยอะอีกแล้วนะคะ นี่สาวยกมาตากแดดนะคะ จะได้ได้รับแสงแดด ใบนี้เอ้ยกระถางนี้ต้องมาเด็ดใบแก่ออกนะคะ พอดียังไม่ได้เด็ดออกเลย ต้นกล้วยนะคะ อันนี้ต้นกล้วยก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เขาก็เลยเป็นสีไม่ไหม้ไม่แดดหรือว่าหนาวก็ไม่รู้นะคะ เนี่ย ต้นมะกรูดก็แตกกิ่งแตกยอดสวยเลยนะคะ ยอดใหม่ๆนี่อันนี้ อันนี้มีดอกนะคะ ลูกร่วงหมดแล้วค่ะ ออกลูกแต่ไม่โตนะคะ ลูกร่วงหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูพริกนะคะ พริกอากาศเริ่มมีแดดก็พริกก็มีแดงๆบ้างแล้วนะคะ เนาะเห็นไหมเอ่ยนี่พริกนะคะ มะเขือ มะเขือก็พอมีนะคะ กำลังดอกม่วงๆเยอะแยะเลย แต่ว่าหนาวมาแล้วนะคะ ก็เข้าฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะ ใบโหระพานะคะ ดอกอีกแล้วเก็บกินไม่ทันนะคะ ผักชีก็ดอกเร็วนะคะ อันนี้ก็ผักบุ้ง จะได้เก็บไปใส่ซุกี้ยากี้นะคะ อ่ะมะเขือพริกตรงนี้ก็พอมีนะคะ เดี๋ยวมาเก็บมะเขือค่ะ เริ่มตรงไหนดีเริ่มตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็พอมีให้เก็บนะคะ เห็นสองลูก ก็จะเก็บไปเลย อากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ ยี่สิบองศาในแดดก็กำลังดีกำลังอุ่นๆ เอ้ยกำลังเย็นสบาย นี่ตัดอันนี้เนาะ ให้เขาล่วงลงไปในนี้ ใส่ถังอันนี้นะคะได้สองลูกแล้วอยู่ตรงไหนอีก นี่อีกลูกนึง นี่อ่อนๆนะคะสดๆจากต้น ต้องทำเวลาเพราะว่าจะไปทำงานแล้วนะคะ ดอกร่วงน่าเสียดาย มาดูฝั่งนี้มีไหมก็ยังลูกเล็กๆอยู่นะคะยังไม่พอเก็บเนาะ ไม่มีนะคะตรงนี้จะไปเก็บฝั่งนู้นเห็นแวบๆนี่ตรงนู้น นี่ ต้นนี้ก็ดอกนะคะแต่ว่าไม่มีลูก นี่ อยู่นี่นะคะ มาเก็บต้นนี้กัน ก็ยังมีอยู่ในต้น อันนี้นะคะลูกเล็กๆอีกลูกนึงแล้วก็ลูกนี้ ตรงนี้อีกลูกนึง นี่นะคะลูกก็ยังไม่ใหญ่มาก อ่อนๆนะคะกินสดๆกับน้ำพริก ตรงไหนอีกไม่มีแล้ว มีแต่ลูกเล็กนะคะทีนี้ ลูกนี้อีกลูกไหม นี่ เก็บก่อนแล้วกันเนาะ ยังไม่ใหญ่มาก นี่ต้นนี้ก็พอมีให้เก็บตรงนี้นะคะลูกนึง อันอื่นยังไม่สุกเอ้ยยังไม่แก่ ก็เก็บอันนี้ก่อนพอเก็บได้แล้ว ใส่ถุงมือวันนี้เพราะว่าจะไปทำงานนะคะเดี๋ยวเล็บดำ เด็ดใบแก่ๆเขาออกนะคะ แล้วก็กิ่งที่งอกออกมา ทีหลัง จะต้องได้ใส่ปุ๋ยอีกนะคะเนี่ย เพราะว่าปลูกในกระถางจะยกเข้าโรงเรือนนะคะ ต้นอื่นทำไมไม่มีลูกเลย เก็บพริกดีกว่า จะหักนะ ไม่สวย ใส่ถุงมือข้างเดียว <laughs> ยังไม่ได้เด็ดใบออกนะคะนี่ พริกจินดานะคะ ไปเก็บต้นอื่นต่อ อยู่ต่างประเทศก็จะปลูกผักได้แค่ช่วง ฤดูใบไม้ผลิกับฤดูร้อนนะคะ ได้บางอย่างเนาะ ถ้าใครมีโรงเรือนก็อาจจะปลูก ได้นานหน่อย เดี๋ยวหนาวมาเขาก็ตายหมดค่ะ พวกนี้ พริกเพิ่งจะเริ่มแดงนะคะ พอดีว่ามีแดดอาทิตย์นี้ นึกถึงแหนมเนาะ เนี่ย พริกสดๆเขียวๆเนาะนึกถึงแหนม ไส้กรอกอีสาน เก็บแต่พริกแดงนะคะ ถ่าย ยากหน่อยเห็นหรือเปล่า เก็บแบ่งเพื่อน แบ่งกันกิน ฝั่งนี้ก็มีบ้างนะคะที่แดงแล้วเนาะเดี๋ยวมาเก็บพริกด้วยกันค่ะ เด็ดไม่ได้ตัด ตัดให้เขาร่วงไปก่อนนะคะแล้วค่อยไปเก็บเอา เอาไปไหนละ นี่นะคะ มารวมกัน วันนี้จะเก็บมะเขือเทศไปให้ คนแก่ที่บ้านพักคนชราด้วยนะคะ ให้เขาลองชิมดูเนาะ ตอนนี้ก็เป็นพริกและมะเขือเทศที่เก็บวันนี้นะคะ มะเขือเทศก็ได้มานิดหน่อย ว่าจะไปเก็บบ้านเพื่อนบ้าน แต่พอดีประตูล็อกนะคะ แล้วสาวจะรีบไปทำงานด้วย ไม่ได้ไปเข้าบ้านไปเอาประตู เอ้ย ไปเอากุญแจมาเปิดนะคะ ส่วนในนี้ก็เป็นพริกชี้ฟ้าไทย แล้วก็มะเขือนะคะ นี่เนาะ มะเขือก็ได้มาสี่ห้าลูกอยู่นะคะ ทีนี้ก็เข้าบ้านค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ